เฮ้ย รู้ยังว่าช่องนี้เกมนี้เขามี อี พี สองด้วยนะเว้ย เฮ้ยทำคลิปโง่ๆขนาดนี้มึงยังกล้าลง อี พี สองอีกวะไอ้เหี้ยไม่ดูไม่เอา เออ กูก็ไม่ดูเหมือนกันเลย กูไปละ เอา ก็ตายแล้วก็เมื่อกี้ก็แบบ easy อ่ะ โอ้โหทำไมหรอ มา ไอ ไอไอเกตมึงชื่ออะไร
ฮะอยู่ห้องห้องล่างอ่ะ
ห้องไหนวะ กูถามชื่ออะไร
ไอ้เหี้ยเป็นแม่ไอ้เกตเป็นแม่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ก็เล่าดูชื่อไอ้เหี้ยก็เล่าดูชื่อ
ตัว อ่า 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 ถามชื่ออะไรต่อ ถามชื่ออะไรต่อ
ตอนแรกกูจะถามชื่อไหมแต่มันน่าเกลียดเกินไปว่าไม่เอาดีกว่า
เอาผมก็ตอนนี้นะผมก็ไอ ไอบักเก็ตนะผมไอไอบักเก็ตได้เป็นได้เป็นมัมนะครับผมได้เป็นแม่
ตรงผมกูแม่งโคตรเด่นเลยไอ้เหี้ย
อยากรู้ว่าใครเป็นทำไง
ทำไง
แต่เรา
ฮะ
เดี๋ยวก็มี ไอ้นี่ไงคนที่ชื่อเดนนี่
ไม่ได้เลยเหี้ย
เดินมาขโมยกุญแจกูเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเหี้ยไอ้มันก็ปากโป้งอ่ะทำไมอ่ะ
เอาดิกูจะตัด
มันพิมพ์ออกไม่ได้นะกูจะพิมพ์สักหน่อยว่ามันเอากุญแจกูไป
มันพิมพ์ได้
พิมพ์ได้พิมพ์ได้
นี่มันเอามันเปิดมันเปิดห้องต่อหน้ากูเลยเนี่ย
เดี๋ยวเหี้ยไอ้ก็ปากโป้งไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเปิดห้องเปิดแล้วทุกคน
ไอ้ไอ้เหี้ยทาโก้
ไอ้เหี้ยฟิโอนา
ไอ้เกตไอ้ทาโก้ไม่รู้อ่ะ เหี้ยทาโก้เป็น
ไอ้เหี้ยฟิโอนาแม่งแย่งกู
ฮึบมา
เดมอนฟอสเตอร์
ไอ้กายหรอ
ใครวะเดมอนฟอเตอร์ ไม่รู้ไม่ใช่
มันคุย เอ็น พี ซี อ่ะให้มาด้วย
ไม่มา
สองคนละตอนนี้กูเจอสองคนละ
เก๋นี่มันมันวอนตีนมึงอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหมันมันเรียกกูสองคนเลยอ่ะเอาว่าไงลูกวะ
เก๋ มึงใครลูกรัก
เอา เจอสามคนแล้วตอนเนี้ย
เก๋ไอ้เหี้ยอย่างงี้แม่งมันมันวอนมึงอะไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนมันท้าทายอำนาจมืดอะไอ้เก๋ เอ๊ะ
มีอะไรล่ะกูรอกลางคืนอยู่อย่างเดียวเนี่ย
ยังมึงยังมีจิตใต้สำนึกอยู่วะ
เอาไอ้นี่ก่อนมาขโมยกุญแจกู
ทุกคนหิวน้ำขอกินน้ำก่อนนะ
โอ้โหต้องต่ออายุด้วย เนี่ยเราไม่ได้ดูอายุเลยอายุเท่าไหร่
ใส่หมูมัวได้
กูไม่ได้ดูอายุเลย
ใส่หมูมัวได้ไม่ใช่หรอ เรียบร้อยกูตายแล้ว
อืมอืม
ใช่เหรอ
หลอกใครก็ไม่รู้
เอ้า
มึงไม่โง่มากุญแจไหมเนี่ย
ลิงหลอกเจ้าอ่ะไอ้เหี้ย
นั่นแหละ
ทำตัวเป็นลิงหลอกเจ้า
เอาอีกคนที่เอาอีกคนให้มัน
ยังไงก็ไม่โดนกูหรอกเพราะกูโคตรเนียนกูไม่หวั่นนะ
วันดิ
ไอ้ที่เขียนไม่ทัน
แล้วกูก็ไม่หวั่น
กูสายนอกบ้าน
กูกูใบให้
ดิกูได้ชื่อมาสามคนแล้ว
กูใบให้อ่ะกลัวกลัวอายุสิบขวบอ่ะกูใบให้ไปหาเอาเองกัน
กูไม่หา
กูรู้แล้วใครเดี๋ยวกูบอกชื่อ
เอ็น พี ซี มันมีเดินค้างไหมวะเมื่อกี้ไอ้นี่มันเดินค้างต่อหน้ากูเลยอะ
<laughs> ไม่ เอ็น พี ซี มันก็มีมั้งมันมันติดบั๊กเออ
อ๋อนี่ไง มันถามเลยว่า how are you doing
เอาอยู่ด้วย
มันก็ตอบดิ
หามึงไปหาเอาเองอ่ะอายุสิบขวบอ่ะ
ไอ้เหี้ย ใครวิ่งมาวะ
<laughs> มึงอยากรู้วะว่าว่าทำไงให้ยอด sub เยอะ
อะไรนะ
ๆมึงรู้ว่าทำไงยอด sub เยอะ
ไม่กูไม่ได้ทำคลิป
ๆอย่างแรกเว้ยมึงไม่มึงต้องตั้งตั้งตั้งชื่อช่องเป็นตั้งชื่อช่องใหม่เป็น สมมติมึงชื่อเกตนะเว้ยมึงก็ตั้งเป็นเกตซ่า เอฟ เอฟ มึงรู้ป่ะไอ้เกต
ฟังไหม
เอฟ เอฟ อะ เอฟ เอฟ แปลว่าอะไรป่ะ แปลว่า
กีฬากีฬา
แปลว่า Free Fire
เล่นเนาะพอเล่น
<laughs> เนี่ยถ้ามึงตั้งตั้งชื่ออย่างเงี้ยกูบอกเลย คนดูมึงเต็ม Guydoge เอฟ เอฟเป็นไงล่ะ
เอาแล้ว
กูได้ชื่อใหม่ละ แต่ขาดอย่างเดียวกูเล่น Free Fire ไม่เป็น แล้วไอ้เหี้ยนี่เขาไปทำเหี้ยอะไรไกลชิบหายเลยวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย แกเนาะ
อะไร
เหงานะถ้ามึงไม่บอกอะมึงนะ
<laughs> กูไม่บอกไอ้สัตว์ไปหาเอาเอง กูบอกกลัวใบให้ว่าสิบขวบสิบขวบเออ อะไรวะ
เหงาแน่มึงเหงาแน่กูเห็น กับชื่อรอแล้วอะรอไปแล้วอะ
โอ้โหเยอะเก๋เยอะเกิน
ใครใครจะไปเดินตามทีละคนวะจริงไหม โอ้โหนี่กูเจอสองคนเลยไอ้เหี้ย
<laughs> บรือ
กูโดนแน่กูโดนเออ
ใครวะใคร แคทเธอรีน คิง
ไอ้เหี้ยเนี่ยแหละที่อ่าน
ใครไม่รู้
อ่านหนังสือ
ไอ้กูบอกเอ้ยเจ็ดกูบอกให้ว่าไอ้เหี้ยไอคือใครเหี้ยไอก็คือทาโก้
เอ้า ทาโก้กูเจอแล้วกูพิมพ์ชื่อไว้นะมึงเห็น เนี่ยทาโก้เลมเมอร์
โอ้ยเจ๊ไอ้มึงพิมพ์เร็วเกินไอ้เหี้ย มึงจะก๊อปทำไม
ออกวางกูไม่ได้พิมพ์
มึงจะก๊อปทำเหี้ยอะไรไม่นุก พี่เกด
ไอ้มึงชื่อทาโก้จริงเปล่า
<laughs>
อยากกูฆ่า
ลองฆ่าดิฆ่าเลยฆ่าเลย
ถามมาดิถามมาดิถามมึงชื่อทาโก้จริงเปล่า
ฆ่าเลยฆ่าเลย
ไป สามคน
เอ
เออ
อ
ฝากด้วยฝากที่เหลือด้วยกูทิ้งอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้ว
ไอ้จริงเหรอ
ไม่จริง
เอ้ยขึ้นหาพี่
ไอ้เหี้ยนี่แม่งบอกมั่วแล้วเว้ยใครก็ไม่รู้
กูแตกไอ้เหี้ยกูแตก
กูรู้แล้วไอ้กายใครอ่ะ
ขาย
มันน่าจะไอ้คนที่อยากแย่งไม้แขวนเสื้อกูแน่
แย่งมาร์คแผ่นเสื้อกูแย่งมาร์คแผ่นเสื้อมึงตอนไหนบ้าเปล่า
เนี่ยมึงเห็นปะ
ผม
กูกูเจอกูเจอคนสองคนน่ะที่ไม่มีไม่มีไม่มีอายุ
ใครวะ ใครวะไม่มีอายุ
สองคนนี้ที่พฤติกรรม คือ
พฤติกรรมอันนี้นะครับเป็นพฤติกรรมแปลกๆนะครับผม
เออกูไปหาอายุมัน
พฤติกรรมซอซอติดยา
ไม่มีอายุมันพิมพ์ไม่ได้ อ้าวเหลือแต่พวกเราด้วย
พฤ พฤติกรรมซอติดยา
เอ๊ะ นี่เสียงนาฬิกาปลุกโทรศัพท์ของใครวะหรือว่าของเกมวะ
ของเกมเหรอ
เออมีอย่างนี้ด้วย
ก็ดูเอาว่าว่าใครจะรอด
ไอ้หาคนชื่อวันวัน ไอ้นี่ Guydoge แน่เลย
ค่ะ
ไอ้กายมันบอกมันบอก
กูเดิน ตามมึงเข้าไปอยู่ในห้องน้ำ
มันบอกอยู่สิบขวบไม่ใช่เหรอ
เนี่ยอายุสิบขวบ
เอา ไม่ไม่ใช่กู
อ๋อมีการพิมพ์สามบวกสองบวกห้าใส่กูด้วย
ไม่ให้ไม่ให้กู
นี่มันห่างกันรัวๆเลยอยู่ โอ้โหหัวสาลาย
หัวซาได้ใครวะ
เฮ้ยไม่ใช่นะ เอ็น พี ซี มันเดินมาขนาดนี้เลยเหรอวะไอ้เหี้ย
เอ้ยมันมี quest quest หนึ่งอันที่กูคุยกับ เอ็น พี ซี ห้าร้อยเมตรอะ
เอ็น พี ซี มันยืนอยู่ตรงรั้วเลย
อืมมึงก็โดนแล้วแหละ
เอ็น พี ซี ก็มีสิทธิ์ใจนะเว้ย
อะไรกูเจอแล้วไอ้ตรงจุด โอ้โหทำไมพวกมึงอยู่ไกลจังวะ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งหนีแม่งทิ้งเพื่อนนะเว้ย
โอ้โหอยู่ข้างบนขึ้นไม่ทันแล้ว
ไอ้
ไอ้เหี้ยทิ้งเพื่อนว่ะ
เกมมันอยู่ไอ้ไอ้มันอยู่จุดไหนวะ
มันอยู่หลังมึง
อะไร
มึงหามันดิ
อะไรวะไอ้ไอ้
จุดอะไรวะกูไม่บอกไอ้เหี้ยทิ้งกูอ่ะ กูเห็นคนกำลังปีนไอ้เหี้ย
ไอ้ เคยบิน
ไอ้เก๋มันอยู่บนกำแพง
มาสิจ๊ะมาสิจ๊ะ โอ้ พี่ทางแล้วมันต้องวิ่งไปทาง
อะไร
เอออะไรเรา ไม่ทางโกหกเลย
ปล่อย ปล่อย
สวัสดีสวัสดีดีนะ
ไอ้เกด
น้องๆหนู
ไอ้เหี้ยละใครเป็น ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ๆไป ไป
ไอ้มันต้องใช้อะไรถาม ไอ้มันต้องใช้อะไร
อ้าวเมื่อกี้มันกดอีกครั้งที่มึงไงไอ้แล้วมันก็ไม่ทำอะไรเลย อ๋อมึงดูที่ตีมันดิไอ้ดูที่ตีมันดิ
ไอ้
ไอ้มึงดูที่เท้ามึงเห็นอะไรปะมันมีอะไรปะมึงดูดิ
ไอ้มันทำไงต่อ
อ้าว ไอ้ไอ้ไปแล้ว
เอา
มันจับไอ้มันจับไม่ได้เหรอ
มันได้แค่หักขาไอ้เหี้ยทำให้เดินช้า
โอเค กูดักกูดักจุดเกิดกูดักจุดขึ้น เอาเอาดิ
ปล่อยกูไว้
ดิปีน ปีนมาเจอกูก็
มันกดหักได้อีกกี่ข้างวะ หรือว่าข้างเดียว
ต้องมีแบนเดดหรือเปล่าวะ
มีแบนเดดอะรักษาได้เมื่อกี้กูมีแบนเดดกูรักษาได้
เออมันมีแบนเนจ
ไอ้มันต้องใช้อะไรวะ
อันซ้ายบนไง
ฮะ
นี่มึงไปตรงไอ้ดีไอ้มันทำอะไรให้เรียบร้อยแล้วอะ
เออกูทำแล้วอ่ะ
มึงมีนี่ป่ะล่ะมึงมีอันนี้ป่ะล่ะ
มีมาแฟนเดียว
อ้า เหี้ย อ้าปล่อยกู
ขาหักมาขาหักแล้วเอาขาหักแล้วอะเอาขาหักแล้วอะ
ปล่อยกู อ้า
มีกุญแจมือ
อ้าเหี้ยเหี้ยอ้าเดี๋ยวต
จับไม่ได้โหู ทำได้กูเอาไปแล้วเนี่ย
อึบอึบ
รอดปะ
ไปเลยเอาวิ่งไปเลยเอาเอาสี่สิบวิเอาขาหักเอาวิ่งให้ทัน
มันหักได้อีกรอบปะลองหักดิหักเล่นๆ
เก๋นะกูรอเธอ
เออทำอะไรก็เรื่องของมึงมันจับไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้
ร้องทำไม่ได้โกหก
กูทำแค่ขาหักแค่เนี้ย เอ้าไอ้ไอ้เชือก zipline ที่มึงวางไว้มันหายไปแล้ววะ
เอ้า
เรียบร้อย เรียบร้อยลาก่อน
ไอ้นี่ยังยังยังมันแค่แมปมันไม่โหลดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
ไหน
นี่ยังไม่เห็นเชือกเหรอ
ไม่เห็น
<laughs>
อ๋อเห็น ว้าวโง่ไอ้ควายไปไกลส้นตีนเถอะ
ไม่กูไม่บอกมันก็ไม่หนีไม่หนีไม่ได้หรอก
เออจริง
เอาล่ะทุกครับทุกทุกคนครับก็ พอจบคลิปไปไปเพียงเท่านี้แล้วผมก็พอหอมปากหอมคอแล้วผมกับเพื่อนๆสองคนนะผมก็ ฝากกดเลย ก็เพื่อนๆผมคนนี้ก็เป็นเป็นสายเอ้ยเป็นสาย burn นะครับเอ้ยไม่ใช่ก็ ก็พอหอมปากหอมคอนะผมก็เออ
ไอ้บอกดิเบิร์นใคร
ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับผมก็มึงห่าว
เอ
ไลค์สองทีครับ
ห่าวเฮียอะไรจะเป็นคลิปละ
อ
อ่ะก็ขอกราบลาทุกคนไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมก็
เออ
คนชื่อกายมีหลาย
ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับคนละสองที
เฮ้ยอ่ะครับเออพูดดีพูดดีทำดีก็นะสองที
ละสองที
สองทีเฮียอะไรไม่เอา
ไม่พอใจสี่ทีก็ได้
อ๋อไม่พอใจก็สี่ทีกันได้ครับไม่ใช่นะครับโทษ
ใครได้กดแล้วกดอีกหนึ่งคลิกนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับทุกคนก็ ผู้ชายหลายล้านคนบนประเทศไทยครับมีมีชื่อกายมากมายแต่มีผมคนเดียวที่ชื่อ Guydoge นะครับผมสวัสดีครับลาก่อน
เพราะมันเป็นหมาครับ
เพราะมันเป็นมัน
หมันเฮียอะไรไอสัตว์